ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้มาเสนอเมนูอาหารนะครับ มื้อนี้จะเป็นเมนูไก่นะครับ มาติดตามเบิ่งนะครับว่าจะเฮ็ดหยังนะครับ สวัสดีวันที่ 13 เมษายนนะครับ วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับ ส่วนเฮ็ดเมนูหยังนั้นครับ เดี๋ยว FC ติดตามมาชมกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังถอนขนไก่นะครับ ไก่ตีอย่างดีเพิ่นเลยครับ เป็นเซฟโดยผู้รับเหมานะครับ งานเล็กงานใหญ่รับหมดนะครับ
ตีเก่งโพดเลยได้ต้ม
เป็นแล้วมึงเดือ
มันเฒ่าแล้วครับ ไก่เฒ่า <laughs>
เดือย่างแหลมเนี่ย
อันนี้ก็เฒ่าแก่รถไถเด้อครับนี่เสี่ยอุ้มเฒ่าแก่รถไถ
จักหน่อยรถกระไถเฒ่าแก่
<laughs> เฒ่าแก่รถไถ
รถไถดิน มันคือรถไถเงินเนี่ย
จะเฮ็ดหยังแหน่น่ะร่มนี่
ลาบไก่
ลาบไก่โยยไก่ โยยไก่นี่สิรู้แต่ทางอุดรนะครับทางอื่นรู้บ่น้อในอีสาน
ลาบแล้วก็ต้ม
ลาบไก่ แล้วต้องเมนูต่อไปอยู่ไก่
ตอนใต้น้ำเด้อ
วันนี้วันปีใหม่ไทยครับ 13 เมษา อยู่อำเภอกุดจับเด้อครับ อยู่อุดร บ้านหนองค้อง
อ้วนดีเนาะ ยังไงวะ อือฮึ
อยู่แถวๆทีมงานบ้านนานี่แหละครับ ไก่สิสำเร็จกิจแล้ว เดี๋ยวพามาเบิ่งสวนผักครับ ผักก็ปลูกกินเองเด้อครับบ่ได้ซื้อเด้อครับ มีอินทผลัมพร้อม ใบบักกูด ผักสวนครัวปลูกกินเองครับ อยู่นี่ ปลอดสารพิษ 100% ใส่แต่ปุ๋ยมูลวัว มูลควาย ครับบรรยากาศบ้านๆนะครับ บรรยากาศแถวบ้านแอดมินเอง ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมช่องน้อยๆนบยุทธคาพารวย พากินพาเที่ยวนะครับวันนี้เสนอ เมนูอาหารนะครับ อาหารเย็น เก็บผักอยู่ครับ
มันบ่ทายเสร็จ เป็นยังไง บ่มีผักเขียว ผักคั้นส้ม
อ๋อผักกาดคั้นส้ม
อืมแล้วเป็นผักกาดหิน
ครับนี่ก็ตะไคร้ครับปลูกเองปลอดสารพิษครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นต้นกล้าอินทผลัม ครับ <coughs> ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับทีมงานนะครับอยู่ครบเซตเลยครับ มีแต่รถทีมงานแหละครับ
จัดการเองเลยเกียร์เขาจับเองเลยจัดการปาดข้อลบคนเอง
ครับ อันนี้ก็ เฒ่าแก่ผู้รับเหมาคือกันนะครับเนี่ย คือหัวหน้าวงคำพุนขนาดเลย
ขอบคุณเลย
<laughs> คำพุนรวมมิตร อันนี้เฒ่าแก่ผู้รับเหมาเพิ่นกำลังลนไก่เลยครับพี่น้อง
เขา
เป็นตากินบ่ครับ
โอ้ยสุดยอดเลยไก่บ้านเฮา
กล้องก็สิมืดดำแหน่เด้อครับ
หาจับเองมาต้มมาจานมันตก
อ่ะ
ตกแห้งหาจับเองมาต้มวะ
โอ้ยจักรอบแล้วเอง
ผู้รับเหมาเพิ่นอยากไปจับอึ่งเพิ่นน่ะ
<laughs> รอบแรกมันแม่นแล้วรอบแรก
โอ้รอบสองกับอะไรอีกจาน
อันนี้รอบสามแล้วมันบ่
สอง ทั้งคู่น้ำสองทั้งคู่น่ะแค่ทำตกมามันแค่ไป ไป นี่ไปหาคอตะใหญ่คุณ เฮ้ยโอ้
ครับรอติดตามตอนต่อไปครับผม ว่าสิได้เมนูใด นะครับ ครับนี่ก็เป็นสูตรพิเศษของ เฒ่าแก่ผู้รับเหมาเพิ่นเด้อครับถูใบตะไคร้เด้อครับ พี่น้องก็เบิ่งว่าสิแซ่บรสส่ำใดเด้อครับคันแม่นเฮ็ดออกมาเด้อครับเพราะว่า ถ้ามันแซ่บเดี๋ยวเพิ่นก็มี โครงการสิมาเปิดร้านอาหารของเพิ่นอยู่ ไปเฮ็ดงานรับเหมาเงินมันบ่ดีก็สิมาเฮ็ดร้านอาหารโลด
แต่ว่าอุดรเลยเด้
ค่ายังค่างูเห่า
ฮะ โอ้โหงูเห่าหายากเนาะ
อืม
ผัดเผ็ดงูเห่าวะลาบงูจงอาง
ครับ ถูอย่างดี หอม
โอ้ยคันสิก้อยขี้กระป๋อมบ่ได้เนาะ
เอ้า
ต้นไม้ก้อยขี้กระป๋อมก็ได้
ที่ไปนี่
<laughs> กับป้อมเป็นสัตว์สงวนเนี่ยไม่เฮ็ดกินอาจจะผิดกฎหมายก็ได้บ่ได้
มันก็เจ้าคว้าง ว่าถามซื้อน้ำเรา ตัวละ3 บาทนั่นนะ
เนี่ย
ก็ความ
โหน้องเบิ่งหน่อยนี่
3 บาท
ว่าอันนี้เรา9 บาทแล้วก็เอากระป๋อมนะ
3 บาทก็ซื้อเหรอ
ทุกมื้อนี้สิเฮ็ดกินอิหยังนี่ต้องเบิ่งก่อนมันเป็นสัตว์สงวนบ่
โอ้อันตราย อันตราย
เกลือหรือเปล่าเนี่ย
ขนาดแต่บักสิงแท้ก็
ครับถูใบตะไคร้อย่างดีครับ ดับคาว
ชำแหละแล้วครับ
ครับกำลังแล่เนื้ออยู่เด้อครับส่วนหนึ่งนั่นว่าสิแบ่งไปต้ม
อาบน้ำหรอผมพี่
ส่วนหนึ่งว่าสิลาบเด้อครับ
เซเว่นเหรอวะ
เปลี่ยนเมนูแล้วเป็นลาบแล้วครับ
เปิดรถ
ผู้รับเหมาเพิ่นกำลังแล่เนื้ออยู่ อันนี้ผัก สวนครัวนะครับปลอดสารพิษปลูกเองนะครับเนี่ยบ่มีสารพิษ 100% มีผักชีผักหอมหอมเปรย์นะครับ ใบมะกรูด กินซอยจุไก่บ่นะ <laughs>
เป็นเจียวนะ
แจ่วขมว่าจุไก่มันเป็นพยาธิบ่เนาะ นะครับเดี๋ยวแล่แล้ว เดี๋ยวสิ ถ่ายวิธีตอนการหมักให้ FC ได้เบิ่งกันนะครับผม
ดูกก็คือดูก
กำลังสับกระดูก
มอไซค์
ไปต้มนะครับ
อาบน้ำจะเข้ากัน
ใส่หม้อป่ะมายกมา ครับใส่หม้อแล้วครับมานี่ฮ้อนๆเลยครับ หม้อนี่ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้กับเกลือซื่อครับตอนนี้กับชูรส เดี๋ยวสิใส่ผักหยังเพราะมันเป็นไก่เฒ่าครับก็ต้อง ต้มไปส่ำนี้ก่อนให้มันเปื่อยก่อนค่อยปรุงทีหลังนะครับ
อาบน้ำจะเข้ากันดิ เดี๋ยวมันเด็กมากเดี๋ยวพ่อเราอาบน้ำมาเลย
เด็กมาแดดจะร้อน
เนี่ยเก็บตัว
ใบมะกรูดตะไคร้ เดี๋ยวค่อยใส่เครื่องปรุงต่อนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังสับไก่ลาบนะครับ ขาไก่ตั้งแต่เว้นๆพุ่นเลยครับจน มืดแล้วครับตอนนี้ <laughs> แม่นธรรมดาเดะให้กว่าล้มงัวพุ่นเดะ <laughs>
เชฟลีลามันเชฟ หนวด <laughs> มีส่วนหน้าเชฟ อ๋อครับต้องสีสีของเลย
เฒ่าแก่ผู้รับเหมา ครับ เฒ่าแก่รถไถไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เปลี่ยนชุดขนาดเลยปวดจวดอย่างเดียว
เปลี่ยนชุด
ผู้ชายสายจวดครับขาโควิดครับ
อืม
ขา ทั้งภายนอกและภายใน กักตัวอยู่บ้านครับก็นี่แหละต้านโควิด
มันจากบ้านน้อง
ครับพี่น้อง
น้องเจริญไปกัน
ตอนนี้ก็
หลาย
อยาก
ยัง
แนวอยู่ดิ
รู้
สับไก่อยู่เลยครับยังบ่ทันแล้วอยู่
เสาอีกแล้ววะเนี่ย
เสาใส่เสาไฟฟ้ามีเสาไฟฟ้าแล้ว
เดี๋ยว
โอ้มีเสาแบบว่า
โอ้ยมาทำจริงแล้วเสาไฟฟ้านะ
เปิดหม้อมาซิมต้มไก่ก่อนนะครับ
เอาสายมันบ่ฮอดเอาก็ยังมาหามึงกูสิต่อไปให้ เอา
ต้มไก่นะครับ
ค่าสายมึงมาเม็ดแล้วจักบาท มึงไปยังกุ้นเด็กดื้นน่ะ
เดี๋ยวลองซิมมันก่อนนะครับ
ได้กว่าเอง สอบละ5 บาท สอบละ5 บาท
สุดยอดครับ แซ่บ
อืม เนี่ยสอบละ5
เดี๋ยว
บาทซื้อนะคันเทียบเองนะ
ลองอีกสักคำหนึ่งครับ
จะเอาซื้อสอบละ5 บาทพอ
อืม ยอดครับ
กิ่งว่าคันว่าตักเองอะครับสอบละ5
สุดยอดครับ
บาทนั่นนี่นะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอ กินข้าวเลยนะครับพี่น้องครับ ครับเฒ่าแก่รถไถ เฒ่าแก่รถไถครับเฒ่าแก่ผู้รับเหมาครับยังฟักไก่ต่อสิกินต้มไก่ก่อนฟักไก่ว่าสิคือสิกินมื้ออื่นเช้า <laughs>
เนี่ยไม่ได้ตี
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับเด้อครับ คลิปนี้เป็นคลิปทำอาหารนะครับ
กำลังลงวิถีชาวบ้าน
บ้านๆนะครับ ครับขอบคุณ FC ทุกคนที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับผม
อืม
ครับขอบคุณครับ
อืม
นี่ดีเว้ยหนีไหม
เสียไปอย่างเงี้ย
อืม
โอ้เสียสาฟาร์ม
เนี่ย เออ อืม